ครับคือมี คำถามเข้ามาจากเพื่อนๆนะครับว่า ทางสวนของเรานี่ มีวิธีเปลี่ยนกระถางยังไง เปลี่ยนกระถางตอนไหนอายุเท่าไหร่ทำนองนี้นะครับว่า คือหลังจากที่ เราแยกหน่อออกมาครับ แยกหน่อออกมาจากต้นแม่นะ นะครับแยกหน่อออกมาจากต้นแม่นะ ซึ่งซึ่งบอนหูช้างนี่กระถางที่เหมาะสม ที่สุดที่ผมจะมาใช้เลี้ยงที่แรกมาทำที่แรกก็คือ กระถางแปดนิ้วนะครับ คงเล็กกว่านี้ไม่ได้อะครับเพราะรากพอตอนเราแยกออกมารากเขาเยอะ รากเขาเยอะอยู่แล้วจะใช้กระถาง สี่นิ้วหกนิ้วนี่คงไม่ได้นะครับอย่างต่ำนี่คงเป็น ผมจะใช้กระถางแปดนิ้วนะครับกระถางแปดนิ้วก็ มันก็พอดี ก็ถือว่าพอดีละแต่ แต่บางต้นก็รากเยอะ มันก็แน่นกระถางนะครับผมก็ใช้ ใช้เปลี่ยนไปใส่ เบอร์ใหญ่กว่านี้ นะครับ ทีนี้กับคำถามที่ว่า หลังจากที่เราแยกมาแล้วนั่น ใช้เวลานานเท่าไหร่เราถึงจะเปลี่ยนกระถางใหญ่ขึ้น คือปกติเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็น เป็นลำดับนะครับจาก จากแปดนิ้วก็มาเป็นเข่ง เบอร์หกทำนองนี้แหละครับคือคือใหญ่ขึ้น หลักการของสวนเราก็ ก็ไม่มี อะไรยุ่งยากนะครับผมก็ใช้ วิธีสังเกตเอานะครับจะบอกว่ากี่เดือนกี่ปี กี่เดือนกี่วันนี่คงคงคงไม่ได้ นะครับเพราะว่า ตอนเราแยกออกมาเนี่ยแม้แต่ต้นนี่ก็ยังไม่เท่ากันใช่ไหมครับบางทีก็ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับเราแยกหน่อออกมาจากต้นแม่นี่นะครับมาใส่กระถาง แปดนิ้ว และทีนี้ ตอนเราจะมาเปลี่ยนเป็น ผมจะเปลี่ยนเป็นเข่งเบอร์หกนะครับ ใหญ่ขึ้นหน่อยนึง ใหญ่ขึ้นมาอีก ไม่หน่อยนึงล่ะคือเกือบหลายเท่านะครับ ในพื้นที่ ของกระถางแปดนิ้วนะ กับเปรียบเทียบกับเข่งเบอร์หกนะ นะครับ ก็ ผมก็จะมีหลักง่ายๆของผมอยู่ว่าวิธีสังเกตว่า ว่าผมจะเปลี่ยนตอนไหน อันดับแรกนี่คือความพอใจนะครับผมสะดวกตอนไหนผมมีเวลาตอนไหน อ่า นะครับ เอาเอาความพอใจก่อนความพร้อม นะครับอันดับแรกนี่ผมจะคำนึงถึงตัวนี้ก่อนพอใจตอนไหนก็แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์ก็แล้วกัน สองนี่เวลาที่ผมเปลี่ยนกระถางนี่ ผมมักจะเปลี่ยนตอนเย็น นะครับหรือไม่ก็วันไหนที่มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะไม่มีแดดนะครับผมจะมาเปลี่ยนเพราะว่าผมไม่อยากให้ให้ต้นไม้ กระทบกระเทือนกับ พูดง่ายๆว่า ไม่อยากให้ต้นไม้มีอาการกระทบกระเทือนเลยนะครับ กับสองนี่ผมจะผมจะเปลี่ยน ตอนเย็นหรือถ้ามัน ฝนครึ้มทั้งวันอย่างนี้ผมก็จะเปลี่ยนอยู่ อย่างวันนี้นี่ฝนฝนครึ้มทั้งวันผมก็ ก็คิดว่าจะจะเปลี่ยนละ เมื่อวานนี่เปลี่ยนได้ หกกระถางนี่ครับนี่ผมเปลี่ยนเปลี่ยนหกกระถางแล้วก็วางไว้กลางแจ้งเลยนะครับเพราะมันฝนตกนะมันไม่มีแดดนะครับ นะครับข้อสองนี่คือคือจะเปลี่ยนตอนเย็น ข้อสามนี่ผมจะมาสังเกตดู นะครับสังเกตดูใบใหม่เขาเวลาเราชำนะครับชำที่ชำเนี่ยมันจะมีสองใบหรือสามใบก็แล้วแต่นะครับต้นไม้ที่ผมแยก แยกออกจากต้น อ่าต้นแม่ที่แรกนี่ แยกออกมาแยกหน่อออกมานี่ ผมก็จะ ผมก็จะเอาไว้สองใบ นะครับผมจะเอาไว้สองใบ นะครับ ซึ่ง ผมจะสังเกตว่าต้นไม้นั้นพร้อมที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางได้เมื่อไหร่ ผมจะมาสังเกตใบใหม่ ถ้าใบใหม่เขาคลี่ออกมาอันนี้คือใบใหม่นะครับหลังจากที่ แยกออกจากต้นแม่ไปชำไปแล้วนี่ใบใหม่เขา มาขี้บานเต็มที่ นะครับมาขี้บานเต็มที่นะครับต้นต้นไหนที่ ที่มีมีใบใหม่ออกมาแล้ว ใบใหม่แล้วขี้บานกลางเต็มที่ อ่าไอ้ต้นนี้ก็สามารถที่จะผมจะเลือกเอาต้นนี้มามาเปลี่ยนกระถางนะครับ อันนี้คือข้อที่สามนะครับหลักการของผม ไอ้ข้อที่สี่ผมจะสังเกต ผมจะสังเกตดูก้นกระถาง ก้นกระถางนี่จะเห็นว่า มีรากรากเขาโผล่ออกมานะครับอันนี้ รากเขาโผล่มาผมก็จะเปลี่ยนเลยต้นนี้รับรองว่าถ้าหากว่า ถ้าหากว่าไอ้ เอาถอดถอดออกจากกระถางเอาเอาต้นไม้ออกจากกระถางอ่ะ มันก็จะรากเต็มกระถางแล้วนะครับ ครับนี่นี่คือ คือหลักการของทางสวนเราว่า ว่าเราจะเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ จะไม่เอาวันเวลาเป็นเครื่องกำหนด ผมจะใช้วิธี สังเกตดูลักษณะของต้นไม้ นะครับว่า อันดับแรกผมก็จะดูใบละถ้าใบเขา เขา จากมันเป็นหลอดใบมากลางเต็มที่เนี่ยก็แสดงว่า รากเขาก็เดินนะครับใบสัมพันธ์กับหลอดนะครับต้นไม้ทุกอย่างนะครับ ถ้าถ้าถ้ามีใบออกมาแทงยอดออกมาแทงหลอดออกมาก็แสดงว่ารากเขากำลังเดินดี ถ้ามันยอดมันชะงักไม่ไปไม่มาก็แสดงว่ารากมันไม่เดินนะครับคือหลักการสังเกตของของผมอีกข้อหนึ่งไอ้ไอ้ไอ้เรื่องเรื่องพืชทุกอย่างนะครับ ถ้ามียอดก็แสดงว่ารากเขาเดินนะครับ อันนี้ผมผมจะเปลี่ยนทีนี้เวทีผมเปลี่ยนนี่ผมเปลี่ยนใส่นี่ ดินตรงนี้นี่ผมจะไม่แตกเลยนะครับผมจะไม่ไม่เปลี่ยนผมจะไม่เปลี่ยนดินพูดนะดินเดิมนี่ผมจะใส่ลงไปคือ ไอ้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 นี่ใน ในเข่ง ในตะกร้าใบนี้น่ะผมก็จะใส่ มะพร้าวสับผสมกับขี้วัว อ่าโดยมะพร้าวสับสองส่วนขี้วัวหนึ่งส่วนนะครับสูตรดินผมก็จะมีแค่นี้ แล้วก็เอาใส่ไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ถอดถอดดินออกจากกระถางเล็กไปตั้งแล้วก็เอาดิน ที่ผสมไว้กลบแค่นั้นครับ หรือจะใช้ ขี้ไก่แกบกบข้างหน้าอีกทีนะครับอันนี้ผมจะ ถ้ามีเวลาผมก็จะเอาขี้แกบไก่ทีนี้ใส่ปุ๋ยผมก็ใส่โดยการเอา ขี้ไก่แกบ นะครับขี้ไก่แกบ กบข้างบนนะครับบางๆนะครับการปุ๋ยคอกนี่กบข้างบนนี่เขาก็จะแพร่ซึมลงไปข้างล่างเองครับไม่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 ต้องไปพะวงนะครับว่า เราต้องผสมอะไรอะไรนะครับเพราะปุ๋ยคอกนี่มันจะค่อยๆแพร่ แพร่ สารอาหารลงไปเรื่อยๆนะครับอาจจะอยู่ได้เป็น สองสาม เดือนนะครับถึงจะใส่ได้เพิ่ม ปุ๋ยการใส่ปุ๋ยคอกนี่ไม่ต้องใส่บ่อยๆก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็สังเกตดูใส่ปุ๋ยนี่สังเกตดูว่าต้นไม้เรามีการแทงหลอดใหม่ไหมออกใบใหม่ไหม เขียวมันไหมแค่นั้นนะครับแสดงว่าเขาขาดธาตุอาหาร ทีนี้ เมื่อ เมื่อเราใส่กระถางอย่างนี้แล้วนี่ เพื่อให้ล่อให้รากมันเดินเราอาจจะใช้ปุ๋ยเคมีมาใส่นิดหน่อย สี่ห้า เม็ด เป็นการล่อรากมันรอบๆอ่ารอบๆปลายรากรอบๆขอบ ขอบตะกร้าเอาห่างๆนะครับอย่าไปเอาใส่ให้มันตรงโคน นะครับไอ้ตัวนี้ก็วิธีวิธีเปลี่ยนกระถางผมก็จะมีมีแค่นี้นะครับ ผมคงไม่ต้อง ไปสาธิตว่า ผสมดินยังไงเปลี่ยน ถอดออกยังไงนะครับเพราะเพราะเพราะทุกคนก็คงจะก็รู้แล้วแต่มองภาพคร่าวๆอย่างนี้ คือวิธีการเปลี่ยนกระถางของผม ทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันที่ผมจะเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นนี่ ผมจะสังเกตว่า ต้นไม้เราโตแล้วมันรากมันจะเต็มตะกร้าไหม นะครับ ซึ่งไอ้ไอ้ตัวนี้อาจจะมองไม่เห็น มองว่าตะกร้ามันไอ้รากมัน มันทะลุตะกร้ามันอาจจะมองไม่เห็นรากก็น่าจะใช้วิธี ทดลอง อ่า อ่า เอาออกสัก ต้นสองต้นดูว่ารากมันเต็มไหมก็ ก็ค่อยค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้น หลักการของผมคือ คือพอรากเขาชนตะกร้าเราก็ควรจะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนวัสดุ เปลี่ยน ภาชนะใส่ใหม่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คิดถึงต้นไม้บอนไซก็ไม่ก็แล้วกัน อ่าคือเราบีบให้รากเขาอยู่เฉพาะในที่จำกัด มันก็ทำให้การเจริญเติบโตเขาชะงัก นะครับผมผมมีความคิดอย่างนี้ ซึ่งซึ่งรุ่นนี้นี่ผมคงไม่เปลี่ยน ผมคงไม่เปลี่ยนเป็นตะกร้าใหญ่ขึ้นหรอกครับก็จะมีบางต้นที่เปลี่ยนไว้เพื่อ เพื่อโชว์เพื่อจำหน่ายหรืออะไรทำนั้นที่ยกไปยกมา ไอ้ไอ้รุ่นพวกนี้นี่ที่ผมใส่ตะกร้าไว้นี่ ผมคิดว่า ผมจะเอาลงดินทั้งหมดนะครับเพราะว่าการ การปลูกลงดินเนี่ยซึ่งผมทดลองแล้วประมาณได้เดือนหนึ่งผมรู้สึกว่าการเจริญเติบโตเขาจะเจริญเติบโตได้ดีต้นเขาโตขึ้นเร็วนะครับ อันนี้ก็ ก็เพียงเป็นเพียงแนวคิดของทางสวนเรานะครับ ก็ก็ลองไปปรับใช้ตามแต่แล้วแต่บริบทของแต่ละคนก็แล้วกัน